สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับคุณผู้ชมคุณผู้ฟังนะคะ เข้าสู่รายการหุ้นร้อนหุ้นอินไซด์ค่ะ กับหุ้นเด่นหุ้นร้อนที่เราจะนำมาเสิร์ฟคุณผู้ชมหลังปิดตลาดภาคเช้านะคะ ซึ่งวันนี้เราพบกันในวันอังคารที่ 4 มิถุนายน พุทธศักราช 2567 ค่ะ ดิฉันอนุภาสิริรวงนะคะ รับหน้าที่เป็นผู้ดำเนินรายการนะคะ ซึ่งตลาดหุ้นไทยในภาคเช้าที่ผ่านมานี้ค่ะ ดัชนีนะคะก็ยังแกว่งตัวอยู่ในแดนลบค่ะโดยมาปิดตลาดอยู่ที่ระดับ 1,345.03 จุด ลดลง 0.63 จุดนะคะ หรือว่าคิดเป็น 0.05% มูลค่าการซื้อขายอยู่ที่ 25,755.28 ล้านบาทค่ะ ส่วนรายการหุ้นร้อนหุ้นอินไซด์วันนี้ค่ะ ขอนำเสนอหุ้นบริษัท GMM Grammy จำกัดมหาชน หรือว่าหุ้น แกรมมี่ นั่นเองค่ะ ราคาหุ้น แกรมมี่ นะคะ พุ่งชน ceiling ในภาคเช้าวันนี้ค่ะ ตอบรับข่าวนะคะที่ได้ดึง Centen Music Entertainment Group นะคะ หรือว่า TME และ Tencent ค่ะ เข้ามาร่วมลงทุนเชิงกลยุทธ์ค่ะ โดยจะปลดล็อกมูลค่าบริษัทกว่า 25,700 ล้าน ทั้งนี้นะคะ ผู้บริหารของ GMM Music ค่ะ นายภาวิทย์จิตรกร ประธานเจ้าหน้าที่บริหารบริษัท GMM Music จำกัดมหาชนก็กล่าวนะคะว่า บริษัท Tencent และ Tencent Music Entertainment Group ค่ะ จะเข้าลงทุนเชิงกลยุทธ์ในหุ้นของ GMM Music ด้วยสัดส่วน 10% ค่ะ คิดเป็นมูลค่า 2,570 ล้านบาท และจะสร้างมูลค่าบริษัทสูงสุด 25,700 ล้านบาท โดยมีจุดมุ่งหมายสำคัญก็คือการเสริมสร้างความแข็งแกร่งให้กับแผน Spin-off ของบริษัท ที่ต้องการสร้าง New Music Economy ของไทยให้เติบโตอย่างต่อเนื่องอย่างยั่งยืน โดยมีแผนความร่วมมือนะคะ จะขยายโอกาสทางธุรกิจไปสู่ตลาดใหม่ที่ใหญ่กว่าเดิม โดยประเทศจีนจะเป็นหนึ่งในประเทศเป้าหมายที่มีศักยภาพและโอกาสใหญ่มาก แน่นอนว่าการเข้าร่วมลงทุนครั้งนี้จะเป็นสะพานขนาดใหญ่ของอุตสาหกรรมเพลงที่จะทำการลงทุนในธุรกิจใหม่ๆ ตลอดจนสร้างชื่อเสียงในระดับสากลและนำมาซึ่งความเจริญเติบโตทั้งในด้านผลประกอบการ และสร้างเสถียรภาพทางการเงินที่มั่นคงยิ่งขึ้น ไปจนถึงการยกระดับอุตสาหกรรมเพลงไทยในภาพรวมค่ะ นอกจากนี้นะคะยังมีข้อตกลงในการร่วมลงทุนใน JOOX Thailand โดย GMM Grammy ค่ะเพื่อต่อยอดธุรกิจเทคโนโลยีและสนับสนุนตลาดเพลงไทยให้เติบโตสอดคล้องกับตลาดเพลงโลกผ่านสตรีมมิ่งแพลตฟอร์ม ซึ่งเป็นหนึ่งในแรงขับเคลื่อนอันสำคัญ โดยบริษัทร่วมทุนนี้จะผสานจุดแข็งทางด้านเทคโนโลยี จากความเชี่ยวชาญของ Tencent และ TME ค่ะ ที่จะมาพัฒนาแพลตฟอร์มให้ตอบโจทย์พฤติกรรมของผู้ฟังยุคใหม่มากยิ่งขึ้น ร่วมกับการเพิ่มประสิทธิภาพด้านการบริหารคอนเทนต์แบบครบวงจรจากความเชี่ยวชาญของ GMM Music ตลอดจนการทำงานกับค่ายเพลงพันธมิตรทุกค่ายอย่างไร้ข้อจำกัดนะคะ ความร่วมมือดังกล่าวจะสร้างโอกาสการหารายได้ใหม่จากวงการแฟนเพลงค่ะ หรือว่า Fandom Economy โดยการสร้างกิจกรรมและช่องทางการมีส่วนร่วมกับศิลปินแฟนดอมทั้งไทย จีน และต่างชาติเพิ่มเติมอีกด้วย ซึ่งทั้งหมดนี้นะคะจะเป็นปัจจัยส่งเสริมความแข็งแกร่งให้กับ GMM Music ในการเดินหน้าสู่แผนการเสนอขาย IPO ในอนาคตอันใกล้ค่ะ ซึ่งปัจจัยดังกล่าวนะคะหรือว่าข่าวดังกล่าวค่ะส่งผลให้หุ้นแกรมมี่นะคะก็พุ่งขึ้นไปชน ceiling ค่ะ โดยก็มาปิดเช้าที่ระดับ ceiling นะคะที่ 7 บาท 50 สตางค์บวกไป 1 บาท 70 สตางค์นะคะคิดเป็น 29.31% มูลค่าการซื้อขายอยู่ที่ 52.29 ล้านบาทค่ะ และนี่คือหุ้นเด็ดหุ้นร้อนที่เรามาฝากกันในวันนี้นะคะ หากคุณผู้ชมหรือว่านักลงทุนท่านใดค่ะ ต้องการติดตามข่าวสารเพิ่มเติม ติดตามต่อนะคะได้ที่เว็บไซต์ HOONINSIDE.com ค่ะ และยังสามารถติดตามได้ที่ Facebook Instagram Twitter Line Square Telegram สามารถรับชมย้อนหลังที่ช่อง YouTube Channel ค่ะ วันนี้รายการหุ้นร้อนหุ้นไซด์หมดเวลาลงแล้วนะคะ พบกันได้ใหม่ทุกวันจันทร์ถึงศุกร์เวลา 14 นาฬิกาโดยประมาณ วันนี้ดิฉันขอตัวลาไปก่อน สวัสดีค่ะ